ท่าวันนี้เป็นท่านิดหน่อยนะคะ arms balance นิดนึง ใช้แรงไหล่ใช้แรงท้องอีกแล้วนะคะ เราจะวางแขนอย่างนี้นะคะครูนิยาสนะหรือ climbing mountain ภาษาครูแซม climbing คือเราถ้าเราเตรียมตัวที่เราจะปีนผาหรือท่าประมาณแบบนั้นนะคะ วางมือนะคะวางมือสองมือน้ำหนักจะต้องให้ equal weight หรือเสมอกันด้วยถูกไหมคะ แล้วเตรียมตัวแล้วดึงหางขึ้นเหมือน downward facing dog เลยนะ ส่งขาข้างซ้ายขึ้นไปค่ะ ยืดคุณแซมจะยืดเขย่งจัดองศาคุณแซมจะรู้องศาของคุณแซมเองว่ากางแขนเนี่ยอาจจะเลยไหล่นิดหน่อยสำหรับคุณแซมจะสบายนะคะ ในท่านี้หมายถึงในท่านี้นะ แล้วหายใจออกสังเกตนะคะท่านผู้ชมขาคุณแซมจะทักเห็นไหมคะ ทักแขมวช่องท้องโก่งหลัง lean ตัวโยกมาด้านหน้า อย่าให้ downward ไกลมากเพราะมันจะไปไม่ได้เห็นไหมคะ downward จะต้องแคบเล็กน้อย แล้วค่อยเลื่อนตัว แล้ว โยงตัวเก็บท้องโก่งหลังขี่แขน และบิดศอกข้างนี้เข้าไปรับใต้ซี่โครงเราจะไปตุ้ยซี่โครงของตัวเองอีกแล้วแหละ แล้วโยงตัวมาคุณแซมเลื่อนขาจากตรงนี้ค่ะ แล้วคุณแซมดีดขาออกเห็นไหมคะ แล้วยืด ไม่ไหวเอาหัวลง ไว้เอาหัวขึ้น แล้ว jump back ออกชตุลังกาใหม่หายใจเข้ายืด slide upward แล้วหายใจออกลงมานั่งสบายๆท่านี้เป็นแนวของ arms balance เราจะใช้หัวไหล่ เราใช้ช่องท้องเยอะหน่อย ใช้แรงบันดะด้วยนะคะ คือประโยชน์จะทำให้ตัวลีนเร็วนะคะ แรงดีแรงมี ลองฝึกกันดูนะคะ